Salmon Podcast มันสดอร่อย
Fact ที่ 248 กระเทียมได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำรุงหัวใจ และลดการอุดตันของไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี โดยช่วยลดการรวมตัวของเกล็ดเลือดและทรอมบิน ต้นเหตุที่ทำให้เลือดแข็งตัว จึงลดความเสี่ยงการเกิดภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือด และภาวะหัวใจขาดเลือดได้ ซึ่งการกินกระเทียมให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ควรกินแบบสดๆ เพราะกระเทียมสดจะมีสารอัลลิซินที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ โดยควรกินวันละ 800 มิลลิกรัม หรือประมาณ 7 กลีบ จะดีกับหัวใจมากที่สุด Fact ที่ 249 ใครจะเชื่อว่าครั้งหนึ่ง สแตมอภิวัตร เอื้อถาวรสุข ศิลปินและนักแต่งเพลงชื่อดัง จะเคยแต่งเพลงให้กับศิลปินในค่ายกามิกาเซ่อย่างโฟร์มดด้วย ซึ่งเพลงเร็วอย่างเด็กมีปัญหาในอัลบั้มวู้หลายคนน่าจะรู้จักกันดี แต่เพลงช้าอย่างผู้ชายใจเย็นที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกัน นั่นคือผลงานการเขียนเพลงของสแตม และเป็นเพลงช้าที่ประสบความสำเร็จของโฟร์มดอีกเพลงหนึ่ง โดยถ้าหาก search ใน YouTube ดีๆ จะมีเวอร์ชัน demo ที่สแตมเคยร้องไกด์ให้กับสองสาวด้วย
Fact ที่ 250 ที่มาที่ไปของไก่ย่าง 5 ดาวนั้น เริ่มธุรกิจในปี 2528 ที่ซอยลาดพร้าว 80 โดยแรกเริ่มเดิมทีเป็นธุรกิจดำเนินกิจการโดยตรง จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF และมีการเติบโตของยอดขายและขยายสาขามากขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าสู่ธุรกิจรูปแบบแฟรนไชส์เต็มตัว แต่ในปัจจุบันไก่ย่าง 5 ดาวไม่ได้ใช้ชื่อนี้อีกต่อไป แต่เปลี่ยนเป็นคำว่า Five Star แทน เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าแบรนด์นี้ไม่ได้ขายไก่เพียงอย่างเดียว แต่ยังขายอาหารอื่นๆอีกด้วย เช่น ข้าวมันไก่ บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง อาหารแบบ Ready Meal และไส้กรอกเป็นต้น
Fact ที่ 251 ภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan ที่ใครหลาย ๆ คนชอบเรื่องราว หรือการแสดงของกงยูก็ดี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าถึงซอมบี้บุกเมือง และขึ้นรถไฟไปพร้อมกับเหล่าตัวละคร ซึ่งหน้าหนังฉายความเป็นซอมบี้ออกมาเต็มที่ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆ ภายในเรื่องจะมีการกล่าวหรือพูดถึงคำว่าซอมบี้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้น โดยผู้เขียนบทอย่างพักจงซอกและยอนซังโฮบอกว่า อยากให้ผู้ชมเรื่องนี้รับรู้เรื่องความเป็นซอมบี้ผ่านภาพมากกว่าบทสนทนา หรือคำพูดจากตัวละคร อีกทั้งมันยังเดาได้ง่ายด้วยว่าภายในเรื่องกำลังจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น เลยทำให้ Train to Busan ประหยัดคำว่าซอมบี้ไปได้มากทีเดียว Fact ที่ 252 ผึ้งไม่ได้สร้างรังเป็นโครงสร้างหกเหลี่ยมเพราะธรรมชาติจัดสรร แต่มันต้องการประหยัดแรงสร้างรังของตัวเอง และอยากเก็บน้ำผึ้งให้ได้มากที่สุดเนื่องจากพื้นที่รังผึ้งมีจำกัด แต่มันก็ต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่ม ทางเดียวที่จะเพิ่มพื้นที่ได้ก็คือ ใช้รูปทรงเรขาคณิตเข้ามาช่วยในการสร้างรัง เพื่อปูพื้นที่รังให้เต็มที่สุด ซึ่งมีรูปเรขาคณิต 3 รูปที่ทำแบบนั้นได้ คือสามเหลี่ยมด้านเท่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส และหกเหลี่ยม แต่หกเหลี่ยมมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มีความยาวแต่ละด้านโดยรวมน้อยที่สุด ผึ้งจึงประหยัดแรงและเลือกสร้างรังด้วยโครงสร้างหกเหลี่ยมนั่นเอง
Fact ที่ 253 ชาวโรมันโบราณมักประดับห้องหรือทำสร้อยคอด้วยดอกกุหลาบเพื่อความสวยงาม แต่ถ้าสัญลักษณ์ดอกกุหลาบไปปรากฏในสถาปัตยกรรมโรมันที่ถูกแกะสลักบนเพดานปราสาทเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงที่แห่งนั้นอาจมีความลับบางอย่างซุกซ่อนอยู่ ซึ่งในภาษาละตินที่มีรากมาจากภาษาโรมัน ถึงขั้นมีสำนวนอย่าง Sub Rosa เกิดขึ้น แปลตรงตัวได้ว่าใต้ดอกกุหลาบ แต่เมื่อนำมาใช้ในภาษาอังกฤษกลับมีอีกความหมายหนึ่ง นั่นก็คืออย่างลับๆ เช่น They met sub rosa แปลว่าพวกเขาพบกันใต้ดอกกุหลาบ หรือพวกเขาพบกันอย่างลับๆ โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ Fact ที่ 254 หากใช้เครื่องสำอางแล้ว สังเกตเห็นเส้นเลือดแดงตามใบหน้าชัดขึ้น ลองตรวจสอบดูซิว่าเครื่องสำอางของคุณผสมสารสเตียรอยด์อยู่หรือเปล่า ซึ่งถึงแม้สารนี้จะช่วยออกฤทธิ์ให้ผิวขาวนานขึ้น และลดการสร้างเม็ดสีให้กับผิวได้ก็จริง แต่มันกลับเป็นสารที่ห้ามใส่ในเครื่องสำอางเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะทำให้ผิวแพ้ง่าย เกิดผดผื่นได้มากขึ้นแล้ว มันยังช่วยให้ผิวหน้าบางลง แถมสารพิษจากภายนอกยังซึมเข้าสู่ผิวหนังแท้ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย